เรียกได้ว่าเป็นการล้วงคองูเห่าเลยก็ว่าได้นะครับ กับการเข้าไปขโมย ขโมยที่ไหนไม่ขโมยครับ เข้าไปขโมยรูปปั้น ผมใช้คำว่ารูปปั้นนะผมจะมีชื่อเรียกอยู่ แต่รูปปั้นรูปนี้เป็นสัญลักษณ์ของกระทรวงกลาโหมครับ แล้วสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ถูกตั้งเอาไว้ที่หน้าสถาบันวิจัยป้องกันประเทศ กระทรวงกลาโหม คนร้ายเข้าไปหยิบ เอาไปเฉยเลย แถมยังมีความเชื่อว่าผมนี่แหละครับ จะเอาไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์แก้ดวงเมือง แก้ดวงเมือง แก้ดวงประเทศให้ทุกอย่างมันดีขึ้น รายละเอียดเป็นยังไง มาฟังกันหน่อยสิ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับผมทนายรณรงค์แก้วเพชรนะเอามาพูดคุยกันหน่อยครับช่วงนี้ผมอยู่ที่กาญจนบุรีนะใครผ่านมาผ่านไปแวะเจอทักทายได้นะผมจะไปเจอผู้คนตามร้านอาหารอยู่บ่อยนะเจอตามแพบ้างเจอตามที่พักบ้างนะอ่ะทีนี้ครับมันมีประเด็นอันนึงที่น่าสนใจก็คือตอนแรกนะคุณผู้ชมผมก็ยังงงว่าเอ๊ะมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเมื่อวันที่30 กรกฎาคม 30 กรกฎาคม 30 กรกฎาคมตอนประมาณบ่าย 3:50 เนี่ยนะครับได้มีการแถลงข่าวกันใหญ่โตนะครับหลังจากที่หนุ่มวัย 38 นะครับลักเอารูปปั้นพญาคชสีห์เสนาพิทักษ์ไปจากแท่นบูชาด้านหน้าสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศกระทรวงกลาโหมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีคือขโมยไปตั้งแต่คืนวันที่28ช่วงวันหยุดยาวนะเอ๊ะทำไมช่วงวันหยุดยาวเวรยามละหลวมเหรอหรือยังไงไปเอาของหน้าสถาบันวิจัยป้องกันประเทศไทยอ่ะไปเอาออกมาแล้วก็เอามาสำเร็จด้วยเอามาเสร็จปุ๊บนะครับตั้งแต่คืนวันที่28นะด้วยความที่มันเป็นของหลวงของทหารนะก็ต้องรีบไปติดตามเอาคืนมากันหน่อยนะจนกระทั่งมีการไปเจอครับหลังจากไปดูรูปปั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าเบื้องต้นมีร่องรอยการหยดน้ำตาเทียนใส่ไปทั่วองค์คล้ายผ่านการทำพิธีตามความเชื่อของพวกเล่นคุณไสยมนต์ดำโดยการสอบสวนนายธงชัยนะครับผู้ต้องหาที่ขโมยรูปปั้นเนี่ยนะยอมรับว่าให้การคล้ายคนสติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์โดยบอกว่าเป็นผู้บุกรุกพื้นที่ทหารเข้าไปลักขโมยรูปปั้นพญาคชสีห์เสนีพิทักษ์มาจากหน้าสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศกระทรวงกลาโหมจริงโดยตนได้นำไปทำพิธีสืบชะตานพเคราะห์อุ้ยชะตาอะไรวะเนี่ยต่อดวงเมืองที่ห้องพักแม่ไปต่อดวงเมืองด้วยเว้ยสงสัยเป็นโหรเก่าก่อนจะนำรูปคือทำพิธีเสร็จแล้วก็นำรูปปั้นดังกล่าวไปวางซุกไว้ที่กระถางต้นไม้ข้างร้านขายก๋วยเตี๋ยวภายในซอยลาดพร้าว 122 จนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมจากการสอบประวัติพบว่าในปี 58 ถึงปี 60 เคยถูกจับกุมข้อหายาเสพติดมาแล้ว 4 ครั้งโดยนายธงชัยเป็นคนที่คลั่งคุณไสยมนต์ดำมีพฤติกรรมผิดปกติจนคนรอบข้างญาติพี่น้องไม่มีใครอยากเกี่ยวข้องด้วยเบื้องต้นก็คือจับแล้วก็แถลงข่าวส่งตัวให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่ารูปปั้นที่เอาไปเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบวงจรปิดครับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบพบว่านะภายในบ้านของนาย ของนายคนนี้เนี่ยยังมีวัตถุมงคลรูปปั้นสักการะตามศาลเจ้าและศาลพระภูมิต่างๆอีกเป็นจำนวนมากเฮ้ยมันไม่ได้มีแค่หน้ากระทรวงกลาโหมไว้เฮ้ยอาทิรูปปั้นนางรำบ่าวหญิงบ่าวชายช้างม้าตามศาลพระภูมิต่างๆวางเรียงรายกันอยู่ภายในบริเวณบ้านจากการสอบปากคำช่วงแรกผู้ต้องหาอ้างว่าไม่ได้ขโมยพญาราชสีห์แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่ามีพยานหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นตนผู้ต้องหาให้การวกไปวนมาว่ามีความชอบด้านวัตถุมงคลนางรำรูปปั้นและสัตว์ตามศาลพระภูมิและสถานที่ต่างๆโดยจะเก็บสะสมเอาไว้ที่บ้านก่อนจะรับสารภาพว่าเป็นผู้ขโมยรูปหล่อพญาราชสีห์และนำไปทิ้งไว้ในบริเวณดังกล่าวจึงได้นำมาสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมแต่เบื้องต้นแล้วพบว่าผู้ต้องหามีอาการหลอนๆนะอาจต้องส่งไปรักษาก่อนแต่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับนั่นแสดงให้เห็นว่าคนที่สติไม่สมประกอบหรือคนที่มีความเชื่อเนี่ยมันเข้าพื้นที่ทหารได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอโอ้มันเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ไปหยิบของออกมาเลยอันนึงนะครับไปดูนะ ผมเองก็เหมือนคุณผู้ชมแหละพอดูข่าวนี้แล้วแบบเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยไปดูประวัตินะของไทย PBS เขาทำประวัติเอาไว้เขาบอกว่าพญาคชสีห์ราชเสนีพิทักษ์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับ เป็นสัญลักษณ์หมายความว่าเป็นทหารพิทักษ์พระราชา ซึ่งมีความหมายรวมถึงเราจะพิทักษ์ประเทศและราชบัลลังก์นี่คือความหมายของรูปปั้นที่ถูกคนร้ายเนี่ยขโมยไปตามความเชื่อว่าจะเอาไปแก้ดวงเมืองทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องบอกให้เข้าใจก่อนว่าการลักทรัพย์ของราชการเนี่ยนะครับมันมีความผิดทางกฎหมายนะต่อให้คุณจะหยิบไปทำพิธีเสร็จคุณเอามาวางที่เดิมเนี่ยมันก็ยังมีความผิดนะเพราะว่ากฎหมายเองก็บอกว่าการลักทรัพย์เหล่านี้นะครับคือเบื้องต้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นทรัพย์สินของคนทั่วไปอย่างนี้นะมีอัตราโทษ3ปีปรับไม่เกิน 60,000 หรือทั้งจำทั้งปรับไม่สามารถยอมความได้นะอันนี้คือลักทรัพย์ปกตินะถ้าเป็นการลักทรัพย์ที่เป็นของราชการก็จะมีบทเพิ่มโทษเอาไว้อีกครับเพราะงั้นจำไว้นะครับการที่เข้าไปลักทรัพย์และประเด็นตรงนี้นะรูปปั้นที่เอาไปเนี่ยถือเป็นที่สักการะบูชาของประชาชนไหมถ้าเป็นนะก็จะเป็นบทเพิ่มโทษขึ้นไปก็จะเป็นบทเพิ่มโทษ3ปีถึง10ปีปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 300,000 บาทแต่ถ้าเป็นรูปปั้นที่เป็นทรัพย์สินของทางราชการเฉยๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของการลักทรัพย์ของทางราชการเท่านั้นเองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในความผิดฐานลักทรัพย์เนี่ยไม่ว่าคุณจะไปเอาของหลวงเอากลับมาบ้านทำพิธีเสร็จคุณเอาไปวางคืนหรือคุณเอามาคุณเอาไปต่อหรือคุณเอาไปทิ้งความผิดสำเร็จแล้วต้องรับโทษเหมือนกันอย่างน้อยๆนะพ่อหนุ่มลักทรัพย์เนี่ยนะพี่ทนายบอกเลยว่าไม่ค่อยเจอนะที่จะรอดคุกนะเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของราคาสินค้าว่ามันเท่าไหร่แต่มันเป็นเรื่องว่ามันอยู่ในความดูแลของหลวงเอาไปเนี่ยถึงแม้จะมีบางคนบอกนี่ไงเป็นการหยามหน้างบประมาณกลาโหมชัดๆแต่รณรงค์เถียงเลยว่าทหารเขาทำเต็มที่แล้วแต่มาเจอคนบ้ามันก็ต้องเกิดขึ้นได้ทุกอย่างครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครที่ ผมไม่อยากถามแล้วใครหรอกคุณคิดว่าพ่อหนุ่มคนนั้นเนี่ย เอาสัญลักษณ์ของกระทรวงกลาโหมไปทำพิธี เพราะเขามีอาคมหรือเขาเมายาเสพติดจนหลอนคอมเมนต์มาด้านล่างหน่อยอยากรู้จริงๆ